อัปเดตแผนทองคำนะครับประจำวันที่ 6 เดือนมีนาคมครับพศ 2568 นะครับคุณผู้ชมเรียกว่าทองคำครับราคาเมื่อคืนเนี่ยลงไป test ที่แนว retest นะครับ2894 นะครับในส่วนของ Live Trade นะใครที่ได้ออเดอร์นี้มาก็ยังไงยินดีด้วยนะครับราคานี่ขึ้นมาอย่างแรงเลยนะขึ้นไป retest ที่ high เดิม จนได้นะครับสุดท้ายก็ไป test 2927 นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับหากใครที่เข้าออเดอร์ B มาตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะรอโซนปลอดภัยนะที่ 2887 นะแต่สุดท้ายราคามาไม่ถึงนะครับแล้วก็มี rebound กลับขึ้นไปแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เรามาหาจังหวะกันใหม่ว่าราคาเนี่ย sideway อยู่นะครับแล้วก็แนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอนะครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับโบรกเกอร์ FBS นะครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับที่เทรดเดอร์หลายล้านคนทั่วโลกเลือกใช้นะครับก็ฝาก FBS ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดการเปิดบัญชีเทรดนะครับได้ที่แอดมินได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเดือนนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ Quest วันเกิดนะครับผมของโบรกเกอร์ FBS นะครับเข้าสู่ปีที่ 16 แล้วนะครับผมเรียกว่าการผจญภัยครั้งใหม่รอเราอยู่นะครับซึ่ง กิจกรรมนี้นะครับทุกคนสามารถเข้าไปเช็คได้ที่หน้าโปรโมชั่นนะครับในหน้า Personal Area ของแต่ละคนได้เลยนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับ Quest วันเกิดนะแล้วก็ของรางวัลนะครับมีการสะสมแต้มนะครับ ก็ได้รับของรางวัลมากมายเลยนะครับตั้งแต่ หมวกแก๊ปนะครับผมเงินคืนแล้วก็ไปถึงเสื้อฮู้ดนะครับรวมไปถึง iPhone นะครับแล็ปท็อปนะครับผมแล้วก็รถยนต์นะครับผมจนไปถึงทริป VIP ด้วยนะคุณผู้ชมเรียกว่า <coughs> ของรางวัลเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับหากท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับสอบถามรายละเอียดการเปิดบัญชีเทรดได้ที่แอดมินได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเปิดบัญชีเทรดแล้วนะครับหากพี่ฝากเงินนะครับผมในการเริ่มต้นเทรดนะครับหากฝาก100เหรียญครับก็จะได้รับเป็นเสื้อยืดสุดพรีเมียมนะครับของทาง FBS ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก500เหรียญครับจะได้เป็นกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมินะครับดีไซน์หรูหราจาก FBS ครับแล้วก็ฝากครบ 1,000 เหรียญนะครับจะได้เป็นเสื้อ T-shirt นะครับแล้วก็กระบอกน้ำเก็บอุณหภูมินะครับกระเป๋าผ้า Take Profit นะครับผมแล้วก็สิทธิ์การเข้ากลุ่ม Signal Mike เทรดตามกราฟ 1 เดือนนะครับหากท่านไหนที่สนใจเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ฝากเงินก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวนี้ครับเรามาดูทิศทางทองกันต่อนะครับว่าราคาเนี่ยจะไปทางไหนนะครับเริ่มต้นครับเดี๋ยวเราไปดู time frame day กันก่อนนะครับ โอเคในส่วนของ day เนี่ยราคาก็ยังคงเป็น bullish นะครับขึ้นมาแบบเต็มแท่งเลยนะแล้วก็ราคา วันนี้นะครับเหมือนว่าจะขึ้นไป retest แถวๆระดับ 2938 ถึง 2953 ได้นะครับอันนี้ให้ไว้เป็นแนวตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารแล้วนะครับแต่ราคาก็ยังขึ้นมาไม่ถึงนะครับล่าสุดครับใน time frame H4 เนี่ยเมื่อคืนนะครับถ้าเกิด <coughs> แท่งเนี้ยเขาปิดเป็นแท่งสีแดงเต็มแท่งได้เนี่ยโอกาสที่ราคาจะ ขึ้นมาแล้วลงต่อเนี่ยมีสูงมากนะครับ เพียงแต่ว่ากลายเป็นว่าราคาเนี่ยทุบลงไปนะครับเพื่อเคลียร์ liquidity เนาะกลายเป็นทำไส้นะครับ จากนั้นพุ่งขึ้นมาสูงเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะงั้นก็เลยมองว่าแนวโน้มวันนี้ครับฝั่ง B เนี่ยก็ยังคงได้เปรียบอยู่นั่นเองนะครับ แนวต้านครับที่เราไปรอกันนะครับหากใครที่จะรอเข้าเทรดแบบสวยๆหน่อยนะครับ ก็ไปรอที่ 2938 ครับ แล้วก็โซนปลายไส้ตรงนี้ครับจะอยู่ที่ 2944 นะครับผมแล้วก็โซนสุดท้ายครับ 2953 2951 นะครับโซนด้านบนเลย อันนี้เป็น 3 โซนแนวต้านที่คิดว่าถ้าราคามาถึงนะครับ โอกาสย่อสูงมากนะครับผม ทีนี้เราไปดูในส่วนของแนวรับบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยจะต้องใช้ time frame ที่ย่อยลงไปนะครับ ก็คือ time frame H1 นะ อ่ะจากภาพนะครับผมใน time frame H1 เนี่ยทุกคนก็จะเห็นเป็น demand zone ที่มี imbalance ตรงนี้นะครับ เรียงตัวอย่างสวยงามนะจริงๆ ถ้าเมื่อคืนเนี่ยราคากดตัวลงไปนะครับ ผมว่าคนรอเข้า order B ตรงนี้น่าจะครึ่งโลกนะ สุดท้ายราคาลงมาไม่ถึงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปเลยนะครับ ลงมาถึงแค่แนว hidden base ตรงนี้เนาะบวกกับเป็นแนว retest ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าวันนี้ราคาจะกดตัวลงมาหรือเปล่านะครับ แนวรับที่ให้ไว้ก็ยังคงเป็นอยู่ที่ 2887 นะครับ แล้วก็ 2866 นะ ส่วนถ้าลงมา test แถวบริเวณนี้ถ้าเป็นในส่วนของ time frame M15 นะครับ ในส่วนของตลาด เขาเรียกว่าตลาด ยุโรปนะครับ ตลาดบ่ายเนาะถ้าราคามา test บริเวณ low เดิมตรงนี้นะครับ 2,901 หรือว่า 2,900 เนี่ยส่วนนี้ก็น่าจะมีรอบเด้งได้นะครับ ก็ให้ไว้เป็นแนวรับแรกแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวมาสรุปครับ แนวรับของวันนี้ก็จะอยู่ที่ 2,900 2887 แล้วก็ 2866 นะครับผมสำหรับคู่ของทองคำนะครับ เราให้ราคาย่อตัวลงมาแล้วก็rebound กลับขึ้นไปนะครับผมหากใครที่กำลังรอเทรดอยู่นะครับอ่ะส่วนแนวต้านครับก็ให้ไว้ที่ 2938 2944 แล้วก็ 2951 นะครับกรณีถ้าราคาขึ้นไป test แนวต้านเนี่ยอยากให้ทุกคนอาจจะรอ confirm ใน M5 ก่อนก็ได้นะครับ ให้เกิดว่าแท่ง M5 เนี่ยเริ่มมีสัญญาณกลับตัวแบบนี้นะครับ เป็นแบบ M5 แบบเต็มแท่งแบบนี้เราก็ค่อยหาจังหวะเข้าด้วย S กันดีกว่านะครับ อ่ะยังไงลองไปวางแผนกันดูครับ เดี๋ยวจบทองแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคู่ที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นคู่ของ EUR USD นะครับ วันนี้ราคาเนี่ยได้ขึ้นมา test โซนนะครับที่น่าสนใจแล้วนะคุณผู้ชมเรียกว่าโซนนี้ครับเป็นโซนที่ผมรอเข้าออเดอร์ S อยู่นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ EU ก่อนนะครับ ด้วยความที่ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นบั้งไฟเดือน 6 เลย <laughs> พุ่งขึ้นแรงมากครับ จากการที่เขาเนี่ยเบรกโซนนี้ขึ้นมาแบบเต็มแท่งนะครับผมก็ยาวๆนะครับ จาก swing low เดิมเนี่ย 1.3 1.03500 นะอันนี้ขึ้นมาเป็น 4,700 จุดแล้วนะครับ จริงๆ ในกลุ่ม Signal เนี่ยเราก็มีจังหวะเข้า order buy มาอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ปิดกำไรทำรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าคู่ของ EU เนี่ยผมรอให้เขาย่อมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้า order buy นั่นเองนะ แต่ถามว่าขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยเรารอ sell ดีไหมครับโค้ชนะครับ ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดว่าจะ sell นะครับผมชุดนี้ ชุดนี้ผมมองว่าเป็นชุดที่น่าสนใจนะครับ 1.08 เนี่ยแต่ถ้าเป็นตลาดบ่ายนะส่วนตัวมองว่าน่าจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เขามี hidden base รออยู่นะครับ 1.08350 นะครับจะเป็นโซนที่สวยนะแล้วก็โซนสุดท้ายนะครับสำหรับฝั่ง sell เนาะจะอยู่ที่ 1.09280 นะครับ กรณีถ้าราคาขึ้นมา test 2 แนวนี้ อันเนี้ยน่าสะสม sell นะครับส่วน stop loss นะครับวางไว้ตอนที่ทะลุ high นี้ไปนะครับประมาณบวกไปอีกสัก200 จุดก็ได้ high เนี่ยเขาอยู่ที่ 1.09300 นะครับผมแล้วก็ ไป stop loss ที่ประมาณ 1.09500 ก็ได้นะครับเลยตรงนี้ไปนิดนึงนะครับผม อ่ะส่วนถ้าราคาย่อตัวลงมาเนี่ยน่าจะย่อลงไปสักประมาณครึ่งกรอบได้นะครับถ้าเกิดเขาพุ่งขึ้นมาโซนนี้เนาะ แนวที่ มี โอกาสเด้งนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ1 จุด นี่ครับ 1.06 100 นะครับแต่ต้องรอดูว่าภาพรวมตรงนี้เขาจะกลับตัวเลยหรือเปล่านะครับอันนี้ให้ไปรอดูในตลาดบ่ายนั่นเองนะครับภาพรวมเนี่ยยังคงเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่นะสำหรับ EU แต่ว่าถ้าขึ้นมาแถวๆโซนด้านบนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเป็นโซนที่รอโฟกัสแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันในกลุ่ม Signal นะครับเดี๋ยวก็จะมีถ้าราคาเข้ามาตามระบบนะครับเดี๋ยวก็จะมี Signal ให้ไปนะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดู Factory นะครับสำหรับในส่วนของข่าววันนี้ครับเมื่อวานนี้เป็น ADP Non Farm นั่นเองนะครับก็คือตัวเลขแบบว่าค่อนข้างโหดมากๆนะตัวเลขเหลือ 77,000 เองอะนะครับ ADP เมื่อวานอะ เนี่ยครับเหลือ 77K เองนะครับจากครั้งก่อนเนี่ย 141K นะลดลงไปครึ่งนึงเลยนะครับผมแล้วก็ คาดการมองว่า โทษนะผมครั้งก่อนนะ ครับ ก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะมากๆนั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าวันนี้เขาจะไปทางไหนนะสำหรับในส่วนของข่าววันนี้ครับวันพฤหัสนะครับผมก็จะมี USD กล่องแดงนะครับจะเป็น Employment Claim นะครับ คิดว่าไม่น่าแรงมากนะครับส่วนข่าวที่จะเป็นข่าวแรงก็คือวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นข่าว Non Farm เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าทองคำจะไปทางไหนนะครับผมสำหรับส่วนตัวก็ยังมองว่าถ้าข่าวออกมานะครับแล้วส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ย เทนะครับเทลงไปต่อเนี่ยทองคำก็น่าจะมีโอกาสขึ้นไป test แถวๆปิ่มๆ high เดิมได้นะครับจากนั้นก็น่าจะทุบนะครับผมในส่วนของ ข่าวถ้าเกิดว่าทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าได้อีกรอบนึงเนี่ยทองผมว่าเตรียมทุบนะ ทุกคนลองสังเกต EU นะครับ EU ขึ้นเป็นอย่างเยอะเลยนะครับเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยเขาเทลงมาเยอะแล้วนะครับเทลงมาค่อนข้างเยอะถ้าเกิด ดอลลาร์เนี่ย rebound กลับขึ้นไปได้สักหน่อยนึงนะครับทองคำนี่น่าจะทุบเลย นะครับผมนี่ขนาด ดอลลาร์เทแล้วทองก็ยังไม่ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเทเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอติดตามราคากันนะครับในส่วนของวันนี้นะ โอเคครับแล้วเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็หากใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับสามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลยแล้วก็หากใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม Signal นะครับรวมไปถึงคลาสเรียนต่างๆนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับโบรกเกอร์ FBS นะครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับผมที่เปิดบริการมาเข้าสู่ปีที่ 16 แล้วนะครับค่อนข้าง น่าเชื่อถือนะครับผมสำหรับโบรกเกอร์ FBS นะครับส่วนตัวก็เทรดกับ FBS มา 10 ปีแล้วนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับหากพี่ท่านไหนที่เปิดบัญชีใหม่นะครับผมก็ฝากเงินเข้าพอร์ตนะครับก็รับของที่ระลึกจาก FBS ทันทีเลยนะครับสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่แอดมินได้เลยนะครับผม โอเคสุดท้ายครับขอให้ทุกท่านครับพอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนไปเลยครับสวัสดีครับ